ค่ะวันนี้ก็อยู่กับเกสใน Coffee Family นะคะวันนี้เกสก็จะมาอ่านหนังสือเรื่องในหลวงของเรานะคะ ที่รีวิวไปครั้งที่แล้วเนาะ มามาอ่านกันเลย หกสิบล้านดวงใจพระนามของในหลวงภูมิพลแปลว่ากำลังของแผ่นดิน พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนชาวไทยมากกว่า หกสิบ ปี ในหลวงและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรทุกภาคส่วนของประเทศไทย ทรงทอดพระเนตรสภาพภูมิประเทศ อย่างประเทศอย่างแท้จริงด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงศึกษาปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรอย่างใกล้ชิด ทรงมีพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้น โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า สี่พัน โครงการ ล้วนดำเนินการเพื่อประโยชน์สุขอันยั่งยืนของประชาชน พระองค์ทรง พระองค์จึงทรงเป็นที่เคารพรักและเทิดทูนของชาวไทยทุกหมู่เหล่าเสมอมา จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนแรกค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามดู อี พี สอง ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย